สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูวิธีการประกอบโต๊ะบอลแบบมือหมุนกันนะครับ เมื่อเราเปิดกล่องออกมานะครับ จะเห็นโต๊ะลายสนามบอล ขาโต๊ะ หุ่นตัวสีแดงและสีน้ำเงิน รวมถึงอุปกรณ์ติดตั้งและน็อตขนาดต่างๆครับ วิธีการประกอบนะครับ เริ่มแรกให้เรานำไม้เบอร์สามทั้งสองชิ้น มาประกอบกับไม้เบอร์สอง โดยใช้น็อตเบอร์สิบและแหวนรองเบอร์เก้าในการยึดให้แน่นนั่นเองครับผม เมื่อเรายึดน็อตเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นำหน้าโต๊ะไม้เบอร์หนึ่งเสียบเข้าไปที่ร่องของไม้ที่เราเตรียมไว้ครับ จากนั้นนะครับนำไม้เบอร์สองอีกอันหนึ่งมาประกบอีกด้านหนึ่ง แล้วใช้น็อตเบอร์สิบและแหวนรองเบอร์เก้ามายึดให้แน่นครับ จากนั้นนะครับให้เราคว่ำหน้าโต๊ะลง แล้วนำไม้เบอร์หกทั้งสองชิ้น วางบนไม้เบอร์หนึ่งเพื่อทำเป็นคานเพิ่มความแข็งแรง แล้วยึดด้วยน็อตเบอร์สิบเอ็ดให้แน่นนั่นเองครับ ต่อไปเราจะมาเริ่มประกอบขาโต๊ะกันนะครับ โดยให้ใช้แผ่นไม้เบอร์เจ็ดมาประกอบขาโต๊ะเบอร์สี่และเบอร์ห้า โดยใช้น็อตเบอร์สิบสามยึดให้แน่น ทำแบบนี้ทั้งสองข้างเลยนะครับ หลังจากที่เราประกอบขาโต๊ะเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เรานำไปประกอบกับโต๊ะ โดยใช้แหวนรองเบอร์เก้าและน็อตเบอร์สิบยึดให้แน่นนั่นเองครับ เมื่อเราติดขาโต๊ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นให้เราใส่ขาปรับระดับที่ขาโต๊ะทั้งสี่ด้าน จากนั้นพลิกโต๊ะกลับขึ้นมาเพื่อประกอบในส่วนต่อไปครับ ต่อจากนั้นนำรูปล่อยลูกบอลมาใส่ที่รูข้างโต๊ะทั้งสองข้าง แล้วนำน็อตเบอร์ยี่สิบเก้ามาไขให้แน่นทั้งสามรูครับ และต่อไปนะครับให้นำป้ายบอกคะแนนมาติดที่ขอบโต๊ะทั้งสองฝั่งด้วยน็อตเบอร์สิบสองครับ ต่อไปนำแท่งอลูมิเนียมเบอร์สิบหกใส่เข้าไปที่รูแรกสุด แล้วร้อยด้วยยางเบอร์ยี่สิบตามด้วยยางเบอร์ยี่สิบเอ็ดและตามด้วยท่อเบอร์ยี่สิบสองโดยยึดท่อเบอร์ยี่สิบสองกับแท่งอลูมิเนียมด้วยน็อตตัวผู้เบอร์ยี่สิบหกและน็อตตัวเมียเบอร์ยี่สิบเจ็ด เสร็จแล้วให้ใส่ผู้เล่นหนึ่งตัวแล้วล็อกด้วยน็อตเบอร์ยี่สิบห้าและน็อตตัวเมียเบอร์ยี่สิบเจ็ด จากนั้นใส่ท่อเบอร์ยี่สิบสองและยางเบอร์ยี่สิบเอ็ดตามด้วยยางเบอร์ยี่สิบตามลำดับ ต่อจากนั้นร้อยผ่านรูของอีกฝั่งหนึ่ง แล้วยึดด้วยมือจับเบอร์ยี่สิบสามนั่นเองครับ เพียงเท่านี้เราก็ประกอบโต๊ะบอลแบบมือหมุนเรียบร้อยแล้วครับ